โคตรบกๆ เลยครับ หน่วยนี้อ้าแล้ว หน่วยนี้อ้าแล้ว เอ้ย นี่ครับ ย่างแล้วเพิ่นสิอ้าขึ้นเด้อครับ โอ้โห มันสุดยอดมากเลย
อย่างฉ่ำเลย
ย่างหอยนางรม นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้สุกแล้วครับ เดี๋ยวสิมาแงะให้เบิ่ง เดี๋ยวสิแงะให้เบิ่งเด้อ โอ้โห ได้ของกินใหม่แล้วครับ ไปหามาเองครับ มา ซิม มื้อนี้ได้บักหลายนะครับ ดูนะครับ เบิ่งโตมันครับ โตหอยนางรมครับ เอ้ย ไปหาเก็บมาสดๆ เลยเด้นี่ เอ้ย ดูนะครับ สิย่างครับ นี่ครับ ขึ้นเตาแล้วครับ โคตรบกๆ เลยครับ หน่วยนี้อ้าแล้ว หน่วยนี้อ้าแล้ว เอ้ย นี่ครับ ย่างแล้วเพิ่นสิอ้าขึ้นเด้อครับ เพิ่นสิอ้าทันทีเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห มันสุดยอดมากเลย
อย่างฉ่ำเลย
นี่ครับ วิธีกินครับ เฮาก็แซะๆ ครับ เอ้ย หน่วยใหญ่ๆ หวานๆ เอา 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 โอ้ ซิมให้อ้ายเบิ่งเนี่ย อ้ายถ่ายให้มา โอ้ ใส่ปากให้มา เบิ่งครับ สิซิมเบิ่งครับ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ มา เอาหน่วยนี่แหละครับ ฮ้อนนี่แหละ โอ้ ฮ้อนเว้ย
สดๆ ได้ไหม
สดๆ เลยครับ โอ้ หน่อยๆ ปกๆ เอาครับ อือหือ โคตรนัวเลยอะ เอามาใหม่ๆ สดๆ เลย เยี่ยม สุกหลายแล้วครับ อ้าปากหลายตัวแล้ว มา มา สุกแล้ว สุกแม่นบ่ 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 นี่ครับ ผู้ใดสุกก็บอกเด้อ ได้ของกินใหม่แล้วครับ เต็มหาดเลยครับ หอยนี่ครับ เฮ้ย เผื่ออาบบางซาง ได้การ ได้การเลย เอ้ย นี่ครับ ผู้ใดอยากลงมาซิมหอยนางรมเด้อครับ มาเด้อครับ เอ้ย สุกแล้วครับ สุกแล้ว มา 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 มาแกะให้เบิ่งครับ ใส่ถุงมือนะครับ มันฮ้อน มา อื้อหือ ติดมันเลย นี่ครับ งามๆครับ สุกละ
ปิดคลิป
อันนี้ป่ะ นี่ครับ วิธีแกะครับขวดให้มันออกจากอันนี้เอ้ยครับเดี๋ยวสิซีมให้เบิ่งครับ เอามือจับเด้อครับขออนุญาตมือจับเด้อ อื้อหือ มันนัวน้ำทะเลครับ สุดยอดความแซ่บครับ เยี่ยม ถึกใจครับ ให้10เลยครับ ให้10เลยครับ ขออนุญาตไปแกะได้ครับ มันเริ่มสุกหลายแล้วครับ นี่ครับ เบิ่งครับ เอ้ย เอ้ย อ้วนเด้อครับตัวน้อยๆก็อ้วนเด้อ ครับ ที่เบิ่งอีกโตครับ เยี่ยมมากบ่ต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ครับแซ่บครับ สุกเบิดแล้วครับอาปากบางซ้ำแปลงแซง นี่ครับต้องกินแบบนี้เอาออกมาใหม่ๆบ่ต้องย่างสุกคักเด้อแบบให้มันเป็นน้ำๆโอ้ยร้อน แบบนี้มันสิแซ่บ นี่ครับ นี่ครับเวลาย่างมันก็สิอ้าขึ้นมาเห็นบ่ นี่มันสิมีรูอยู่นี่ นี่มันสิมีรูอยู่ ปึ๊บ ออก นั่นครับ ถ้าย่างถืกไฟมันสิอ้าแป้งแซงออกมาโลดอะเฮาก็แคะ เอามีดแคะแคะแทะออกมาครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับโอ้ยควันหอมๆ นี่ก็เลยวิธีกิน
จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เบิ่งครับตัวนี้ครับ เบิ่งครับเอ้ย นี่ครับถ้าเพิ่นถืก ความร้อนเพิ่นสิออกมาแบบนี้เลยครับ ถืกความร้อนนิดเดียวก็อ้าแล้วเด้ครับ สัญชาตญาณมัน ดังปอกลงไหมหน่วยนี่ไหมดังปอกโลดโอ้โห
ควัน
แกะง่ายครับ นี่ครับแกะง่ายครับ ถือไฟข้าวเดียว สดๆใหม่ๆเลย แกะมาก็ปิ้งโลด